ที่พูดเรื่องนี้ทั้งหมดซ้ำๆเพราะโครงการที่มีประโยชน์มหาศาลนั้นกำลังจะบังเกิดขึ้นโดยสร้างความเสียหายให้บ้านเมืองในอนาคตแล้วคนมีหน้าที่ทำการดีลจะไปปลีกวิเวกได้อย่างไรกัน และท้ายที่สุดถ้าพวกดีลหักหลังกันเองจนนำพาไปสู่การล้มกระดานกันอีกรอบ นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live โดยเรียกร้องให้คณะทำดีลนรกลังกาวีที่มุ่งสนองตัณหาการเมืองของคนได้กลับบ้านอย่างเท่ๆ แต่กลับสร้างหายนะให้บ้านเมืองดังนั้นคนเหล่านี้จึงต้องรีบแก้ปัญหาเพื่อสกัดกั้นการล้มกระดานที่กำลังอึดอัดจดจ่อจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยวิจารณ์ได้นั้นนายจตุพรกล่าวว่าไม่มีใครปฏิเสธคำพูดนี้แต่ปัญหาคือวิจารณ์อย่างไร เพราะที่ผ่านมาสมัยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเคยชี้แจงธนาคารแห่งประเทศไทยกรณีมีความเห็นแตกต่างกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตให้กระจ่างเป็นข้อข้อ อย่างรัฐบาลที่มีวุฒิภาวะหรือไม่อีกอย่างเคยชี้แจงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช. ที่แนะนำการแจกเงินหรือไม่ด้วยดังนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศคิดใหญ่ทำเป็นแล้วทำไมไม่ใช้หลักการในการตอบคำถามหรือชี้แจงข้อกล่าวหาการแจกเงินดิจิทัลเลย สำหรับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอธิบายโดยใช้สคริปต์ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศนั้นมันคนละความหมายของการวิจารณ์ตามเนื้อผ้าจึงทำให้ประชาชนไม่สบายใจออกมาปกป้องผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย อย่างไรก็ตาม แม้รัฐบาลสามารถปลดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้แต่คนใหม่เข้ามาต้องยืนยันหลักการเช่นนี้เหมือนกัน เพื่อป้องกันบ้านเมืองไม่ให้พังทลายพินาศย่อยยับจากอำนาจการเมือง อีกทั้งย้ำว่าถ้าต้องการแก้กฎหมายไม่ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระแล้วแม้นายกรัฐมนตรีปฏิเสธไม่คิดจะทำแล้วแต่อนาคตไม่รู้ได้หากทำจริงลองปลดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยดูจะได้รู้ว่า บ้านเมืองนี้จะทำอะไรง่ายๆกันถึงขนาดนี้ได้อย่างไร อีกอย่างถ้ามีไฟเขียวเปิดโล่งจริงทำไมดิจิทัลวอลเล็ตจึงทำได้ยากเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนสัญญาไปแจกในไตรมาส 4 ปี 2567 นายจตุพรกล่าวว่าวันนี้ประชาชนเห็นตามตาว่าดิจิทัลวอลเล็ตกำลังจะสร้างวิกฤตให้ประเทศเพราะการแจกเงิน10,000 บาทให้คน50 ล้านคนไปซื้อสินค้าที่มีต้นทุนการผลิตเพียง 3,500 บาทเท่านั้น ถ้าใช้เงิน 500,000 ล้านมาแจก ย่อมมีต้นทุนการผลิตสินค้าเพียง 1.75 แสนล้านจึงมีผลต่าง 3.25 แสนล้านเมื่อบวกค่าบริหารจัดการอีก 1 แสนล้านรวมใช้เงินกับโครงการดิจิทัลทั้งสิ้น 6 แสนล้าน อย่างไรก็ตามเมื่อโครงการดิจิทัลเริ่มต้นด้วยเงินเป็นหนี้ 6 แสนล้านผ่านการใช้งบประมาณ 2567 ถึง 2568 และดึงเงินจากธกส.กว่า 1.7 แสนล้านมาสมทบอีก ดังนั้นการใช้หนี้งบประมาณซึ่งเป็นหนี้แผ่นดินกว่าจะหมดก็ใช้เวลานาน เพราะต้องบวกดอกเบี้ยอีกอย่างน้อย3เท่าของเงินหนี้6แสนล้านเท่ากับประชาชนต้องแบกหนี้ถึง 1.8 ล้านล้านบาทแล้วได้มูลค่าสินค้าการผลิตจริงเพียง 1.75 แสนล้านแบบนี้ประเทศไม่พินาศได้อย่างไร ทักษิณชินวัตรเคยบอกว่าการแก้ปัญหาด้วยการแจกเงินเป็นวิธีปัญญาอ่อนแล้วบ้านเมืองจะปกครองด้วยระบบปัญญาอ่อนอย่างนี้ได้อย่างไรกันยิ่งออกแบบมาให้เป็นเงินดิจิทัลยิ่งน่าสงสัยไปใหญ่ เพราะประชาชนไม่มีอะไรต้องใช้จ่ายผ่านเงินดิจิทัลมาซื้อสินค้าในเวลา 6 เดือนเลย แต่หลังจากนั้นเป็นกลไกอื่นที่จะเปลี่ยนเป็นดิจิทัลถึงปี 2570 ตรรกะง่ายๆ แบบนี้ไม่ต้องใช้ความรู้เลยแล้วจะหมุนเศรษฐกิจ 4-5 รอบได้อย่างไร มันก็หมุนวงรอบในเข่งการผลิตสินค้า 1.75 แสนล้านของนายทุนเท่านั้น นายจตุพรกล่าวว่าถ้าประชาชนใช้เงินซื้อสินค้าเพียง 1.75 แสนล้านบาทแล้วก็ควรกู้เป็นหนี้เพียง 1.75 แสนล้านคงน่าพอเพียง ไม่จำเป็นต้องเป็นหนี้ถึง 6 แสนล้านแล้วต้องใช้หนี้พร้อมดอกเบี้ยถึง 1.8 ล้านล้านซึ่งเราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ได้อย่างนั้นหรือ อีกทั้งกล่าวว่ารัฐบาลเพื่อไทยรู้ได้อย่างไรว่าจะเจียดแบ่งเงินงบประมาณ 2567 มาใช้ในโครงการดิจิทัลกว่า 1.7 แสนล้าน เมื่อยังไม่ได้ใช้งบประมาณสักบาทและแจ้งต่อสภาได้อย่างไร ดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นการโกหก ไม่แตกต่างจากการชี้แจงกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ว่าจะทำให้เกิดรายได้มากขึ้นเก็บภาษีได้เพิ่มไม่กู้เงินมาแจกจึงเป็นสิ่งเหลวไหลเท่ากับเป็นการกลอกลวงโดยไตร่ตรองไว้ก่อนทั้งนั้น ส่วนการดีลนรกลังกาวีนั้นนายจตุพรกล่าวว่ามีการฝากมาบอกว่าบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.ไม่เกี่ยวข้องกับบิ๊กแดงแฟนเพจซึ่งตนไม่เชื่อถ้าเพจนี้ไม่เกี่ยวจริงบิ๊กแดงต้องไปบอกบิ๊กแดงแฟนเพจจะง่ายกว่าไม่ต้องมาบอกตน อย่างไรก็ตามคณะดีลนรกเมื่อปลุกผีตนนี้ขึ้นมาแล้วจึงเป็นหน้าที่ต้องจัดการไม่ใช่หนีไปปลีกวิเวกหรือออกธุดงค์ ดังนั้นคนที่ต้องแก้ปัญหาดีลนรกต้องเป็นพวกที่ทำดีลนรกนี้ขึ้นมาย่ำยีบ้านเมืองจนเสียหายวายป่วง นายจตุพรกล่าวว่าการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วหักหลังประชาชนที่เคยสัญญาไว้ช่วงหาเสียงจะปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ป.แล้วมาบอกการตัดสินใจตั้งรัฐบาลกับพวกรปห.เมื่อ10 เดือนที่แล้วเป็นสิ่งถูกต้อง ซึ่งทางการเมืองเท่ากับยอมรับการตระบัดสัตย์เป็นสิ่งถูกต้องเช่นกันเพราะทรยศกับคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ดังนั้นการเมืองจึงเดินมาถึงจุดลอยหน้าลอยตาพูดหยามเหยียดประชาชนที่พรรคเพื่อไทยสัญญาขอคะแนนเสียงได้อย่างไรกันรปห.อย่าคิดว่าจะไม่เกิดถ้าจะเอาประชาชนเป็นหลังพิงแล้วจะเอามาจากไหน แต่สิ่งที่ตนกำลังบอกคือการดีลที่มีปัญหาและไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วอ้างไฟเขียวเท่ากับสร้างความเสียหายให้ชาติบ้านเมือง พร้อมย้ำว่ายิ่งมาทำเหมือนพระบรมราชโองการไม่มีความหมายและทำลายกระบวนการยุติธรรมแล้วดันทุรังทำให้เศรษฐพังพินาศด้วยดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งประเทศนี้เราต้องแลกอะไรอีกสักกี่อย่างเพื่อสนองตัณหาทางการเมืองที่ต้องการกลับประชดไทยอย่างเท่ๆดังนั้นคนมีหน้าที่การดีลต้องจัดการปัญหาก่อนเกิดหายนะวายวอด นายจตุพรกล่าวว่าในวันข้างหน้าใครจะได้ประโยชน์จาก Entertainment Complex คาสิโนและหากโครงการนี้จะทำต้องมีภูมิต้านทานให้ประชาชนและประเทศต้องได้ประโยชน์ด้วย ไม่ใช่บางคนที่เอาแต่เดินเดินในพื้นที่จังหวัดเป้าหมายเพื่อคิดแต่จะหาประโยชน์เท่านั้น ดังนั้นการตั้งโครงการนี้ขึ้นมาด้วยเงินนอกงบประมาณจึงต้องตรวจสอบกันได้ เพราะมีผลประโยชน์มโหฬารนอกจากนี้ยังมีเรื่องโครงการแลนบริดจ์ที่จะทำให้เกิดรัฐซ้อนรัฐเพื่อสู่ผลประโยชน์ทับซ้อน ที่พูดเรื่องนี้ทั้งหมดซ้ำๆเพราะโครงการที่มีประโยชน์มหาศาลนั้นกำลังจะบังเกิดขึ้นโดยสร้างความเสียหายให้บ้านเมืองในอนาคตแล้วคนมีหน้าที่ทำการดีลจะไปปลีกวิเวกได้อย่างไรกัน และท้ายที่สุดถ้าพวกดีลหักหลังกันเองจนนำพาไปสู่การล้มกระดานกันอีกรอบ ซึ่งประชาชนไม่ควรต้องมาเจอสภาพแบบนี้และยังไม่มีภูมิต้านทานก็ยิ่งซ้ำเติมชีวิตย่ำแย่อีก ดังนั้น ใครมีหน้าที่ให้เกิดดีลนรกต้องแก้ไขปัญหานี้ซึ่งวันที่ 29 พฤษภาคมนี้อัยการจะว่าอย่างไรคงจะเป็นคำตอบทางการเมืองได้ว่าจะเห็นหัวประชาชนหรือไม่